สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราอยู่กันที่หน้า เก้าสิบหก นะคะ เป็นเรื่องของการคูณและการหารเกี่ยวกับน้ำหนักนะคะ เขาให้นักเรียนแสดงวิธีทำหาคำตอบนะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อแรกกันเลยนะคะ ก็คือข้อที่หนึ่ง หน่วยน้ำหนักข้อที่หนึ่งจะเป็นกิโลกรัมแล้วก็เป็นกรัม เป็นเรื่องของการคูณ นักเรียนก็คูณปกติเลยค่ะ สี่คูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ สี่คูณห้าได้อะไร สี่คูณหนึ่งได้สี่ สี่สอง แปด สี่สาม สิบสอง สี่สี่ สิบหก สี่ห้า ยี่สิบ อ่า สี่คูณห้า ได้ยี่สิบ นักเรียนก็ใส่เลขศูนย์ทดสอง ต่อไป สี่คูณสอง สี่คูณสองได้อะไรคะ ได้แปด ได้แปด ทดอีกสอง แปดแล้วเก้า สิบ นักเรียนก็นับเพิ่มไปเป็นสิบนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งพัน ตรงที่หน่วยเป็นกรัม เมื่อเราคูณตรงที่หน่วยเป็นกรัมเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็ไปคูณตรงหน่วยเป็นกิโลกรัม สี่คูณเก้าได้อะไรคะ สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ สี่เจ็ดยี่สิบแปด สี่แปดสามสิบสอง สี่เก้าเท่าไหร่คะ สามสิบหก ฉะนั้น สี่คูณเก้าก็ได้เป็น สามสิบหก ตรงโจทย์นะคะ มีคำว่าหรือ หมายความว่ายังไง หมายความว่านักเรียนนะคะ จะต้องเปลี่ยนหน่วยด้านบนนะคะ ตรงที่เป็นกรัมให้เป็นกิโลกรัม นักเรียนสังเกต ตรงหน่วยเป็นกิโลกรัม ตรงหน่วยเป็นกิโลกรัม นักเรียนได้หนึ่งร้อยกรัมนะคะ ซึ่งเรามาดูความสัมพันธ์ของกิโลกรัมและก็กรัม เขาบอกว่า หนึ่ง กิโลกรัม จะเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม ฉะนั้นตรงนี้นะคะ ตรงที่กรัม นักเรียนได้เท่าไหร่ นักเรียนได้ หนึ่งพัน อ่ะ ครูขอเปลี่ยนก่อน อ่ะ หนึ่งพัน กรัม เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม ฉะนั้นนักเรียนก็กระจายเลขหนึ่งนะคะ ตรง หนึ่ง กิโลกรัม ไปให้กิโลกรัม ก็บวกเพิ่มไปอีก หนึ่ง กิโลกรัม ตรงที่ สามสิบหก กิโลกรัม ก็กลายเป็นเท่าไหร่คะ สามสิบเจ็ด กิโลกรัม กิโลกรัม ตรงที่เป็นกรัมก็เหลือเป็นเลข ศูนย์ ก็จะได้เป็น สาม ครูขอตอบเป็นเลขไทยเนาะ สามสิบเจ็ด กิโลกรัม ศูนย์ กรัมนะคะ หรือใครจะไม่ใส่ตรงหน่วยที่เป็นกรัมก็ได้นะคะ เพราะมีค่าเท่ากับเลข ศูนย์ มาดูข้อต่อไปนะคะ เป็นข้อที่สาม ข้อที่สาม หน่วยของตันกับกิโลกรัม คูณด้วยห้า นักเรียนก็ต้องเอาห้ามาคูณตัวด้านหลังก่อน ก็คือห้าคูณแปด ห้าคูณแปดได้อะไรคะ ห้าคูณหนึ่งได้ห้า ห้าคูณสองได้สิบ ห้าคูณสามเป็นสิบห้า ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ห้า แปด สี่สิบ ห้าคูณแปดได้สี่สิบ นักเรียนก็ต้องใส่ศูนย์ ทดสี่บนเลขห้า ต่อไปนักเรียนดูต่อค่ะ ห้าคูณห้าได้อะไรคะ ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า บวกเพิ่มไปอีกสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ก็ได้เป็นยี่สิบเก้า เขียนเก้าทดสองบนเลขสาม ต่อไปนักเรียนดูอีกค่ะ ห้าคูณสามได้อะไร ห้าคูณสามได้สิบห้า สิบห้า บวกเพิ่มไปอีกสองก็ได้เป็นสิบเจ็ดใช่ไหมคะ คูณตรงหน่วยกิโลกรัมเรียบร้อยแล้ว นักเรียนเอาห้าไปคูณที่หน่วยตัน ห้าคูณแปดได้อะไร เมื่อกี้ได้สี่สิบใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนศูนย์ทดสี่บนเลขสอง ต่อไปก็ห้าคูณสองอีก ห้าคูณสองได้อะไรคะ ได้สิบ บวกอีกสี่ก็เป็นเท่าไหร่คะ เป็นสิบสี่ ก็ได้เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบตัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบกิโลกรัม ทีนี้นักเรียนมาดูความสัมพันธ์ของกิโลกรัมแล้วก็ตันนะคะ มีอยู่ว่า หนึ่งตัน เท่ากับหนึ่งพัน กิโลกรัม ฉะนั้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กิโลกรัม ก็จะต้องเท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่งตัน กับอีก เจ็ดร้อยเก้าสิบ กิโลกรัม กกนี่คือหน่วยย่อของกิโลกรัมนะคะ ฉะนั้นตรงที่เป็นตันนักเรียนไปเขียนตรงที่หน่วยตัน สี่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็บวกเพิ่มไปอีกหนึ่ง ก็กลายเป็น หนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตัน ที่ตรงกิโลกรัมเหลือเท่าไหร่คะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะ นักเรียนก็เขียนเป็น เจ็ดร้อยเก้าสิบ ตอบเลยค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตัน เจ็ดร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมนะคะ ตรงนี้เนาะ มาข้อที่หกนะคะ ข้อที่หก หน่วยเป็นกิโลกรัมแล้วก็เป็นขีด เป็นการคูณของแปดนะคะ แปดคูณเก้าได้อะไร นักเรียนต้องสูตรคูณแม่แปด แปดคูณหนึ่งได้แปด แปดสอง สิบหก แปดสาม ยี่สิบสี่ แปดสี่ สามสิบสอง แปดห้า สี่สิบ แปดหก สี่สิบแปด แปดเจ็ด เจ็ด นะครูเขียนผิดนะคะ แปดเจ็ด เนาะ ห้าสิบหก แปด แปด หกสิบสี่ แปด เก้า ก็คือ เจ็ดสิบสอง ฉะนั้นด้านล่างใส่เลขสอง เลขเจ็ดสิบสองนะคะ ต่อไป แปดคูณสามได้อะไร แปดสามยี่สิบสี่ ก็เขียนสี่ทด สอง แปดคูณหนึ่งได้แปด บวกอีกสองเป็นสิบ ก็เขียนศูนย์ทด หนึ่ง แปดคูณสองได้เท่าไหร่คะ สิบหก บวกหนึ่งก็เป็นสิบเจ็ด ก็จะได้เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ กิโลกรัม เจ็ดสิบสอง ขีด มีคำว่าหรือไปดูตรงหน่วยที่เป็นขีดนะคะ ดูความสัมพันธ์ อ่ะ เดี๋ยวครูเขียนด้านข้างไม่พอ ครูขออนุญาตไปเขียนด้านบนนะ หนึ่ง กิโลกรัม จะเท่ากับ สิบ ขีด ตรงขีดของนักเรียนได้เท่าไหร่คะ ได้เจ็ดสิบสอง ขีดก็เท่ากับกี่กิโลกรัมคะ ก็คือ เจ็ด กิโลกรัม สอง ขีด อ่า ตรงนี้ก็จะเท่ากับ เจ็ด กิโลกรัม สอง ขีด ตรงที่เป็นกิโลกรัม นักเรียนกระจายไปให้หน่วยที่เป็นกิโลกรัมนะคะ แปลว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ ก็บวกเพิ่มอีก เจ็ด กิโลกรัม อ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ ก็เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด นะคะ ก็เป็น หนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด กิโลกรัม ที่ขีดก็เหลือกี่ขีดคะ สอง ขีด อ่ะ นักเรียนก็ตอบเลยค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด กิโลกรัม สอง ขีด โอเคนะคะนักเรียนข้อที่เหลือสอง สี่ ห้านะคะซึ่งเขาจะคล้ายกับข้อที่ครูยกตัวอย่างนี้ให้นักเรียนฝึกทำเองนะคะครูไปหน้าต่อไปค่ะ หน้าต่อไปอ่ะที่ข้อเจ็ดก็แปดก็คล้ายๆกันนะคะกับหน้าเมื่อกี้เนาะครูจะไปข้อที่ สองใหญ่นะคะก็บอกว่าให้นักเรียน หาคำตอบนะคะซึ่งข้อที่สองใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหารนะมาดูอันแรกเลยหน่วยเป็นตันกับกิโลกรัมเป็นเลขสาม สามคูณอะไรได้เจ็ดมีไหมคะสามคูณอะไรได้เจ็ด สามคูณหนึ่งได้สาม สามคูณสองได้หก สามคูณ สามได้เก้า สามคูณอะไรได้เจ็ดไม่มี เจ็ดอยู่ระหว่างอะไรคะนักเรียนเจ็ดอยู่ระหว่างเลขหกกับเลขเก้าอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นนักเรียนต้องเลือกตัวน้อยกว่าก็ต้องเลือกเป็นสามคูณสองได้หก ก็ใส่เป็นเลขสอง หกนับเพิ่มอีกเท่าไหร่ได้เจ็ดคะ หกก็นับเพิ่มไปอีก หนึ่งใช่ไหมคะ หกนับเพิ่มไปอีกหนึ่งก็จะได้ เจ็ดฉะนั้นตรงตันนักเรียนก็ต้อง กระจายไปให้กิโลกรัมอีกหนึ่งตันหนึ่งตันนะคะคือเศษ เหลือหนึ่ง ตันนะคะกระจายไปให้กิโลกรัมหนึ่งตันเท่ากับกี่กิโลกรัมนะคะเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัมฉะนั้นตรงสองร้อยสิบห้ากิโลกรัมก็บวกเพิ่มไปอีก หนึ่งพัน กิโลกรัมนะคะก็กลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า กิโลกรัม ทีนี้นักเรียนหารต่อค่ะสาม คูณอะไรได้หนึ่งมีไหม สามคูณอะไรได้หนึ่งมีไหมคะไม่มีมีแค่สามคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ หนึ่งอยู่ระหว่างเลขศูนย์กับเลขสามฉะนั้นเลือกตัวน้อยกว่าก็ต้องเลือกเป็นสามคูณศูนย์ได้ศูนย์ใส่เลข ศูนย์ ศูนย์นับเพิ่มอีกเท่าไหร่ได้หนึ่งนับเพิ่มอีกหนึ่งก็ทดหนึ่งกลายเป็นสิบสอง นักเรียนดูอีกสามคูณอะไรได้สิบสอง สาม สี่ สิบสองก็คือสามคูณ สี่นักเรียนก็ใส่เลข สี่ตัวต่อไปสามคูณอะไรได้หนึ่งมีอีกไหมคะไม่มีก็คือสามคูณศูนย์เหมือนกับเมื่อกี้เนาะ ก็ทดไปอีกหนึ่ง ก็กลายเป็นสิบห้า สามคูณอะไรได้สิบห้า สามห้า สิบห้า ฉะนั้นด้านล่างนักเรียนก็ใส่เลข ห้า ข้อนี้ก็จะได้เป็น สองตัน สี่ร้อยห้ากิโลกรัมนะคะ มาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สาม เป็นกิโลกรัมแล้วก็เป็น กรัม เป็นเลขสี่นะคะ นักเรียนก็หารปกติเลย สี่คูณอะไรได้หนึ่งมีไหม สี่คูณหนึ่งได้สี่ไม่มี ก็คือสี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งอยู่ระหว่างเลขศูนย์กับเลขสี่ นักเรียนเลือกตัวที่น้อยกว่าก็ต้องเลือกเป็นสี่คูณ ศูนย์ ด้านล่างก็ใส่เลขศูนย์ ศูนย์นับเพิ่มอีกเท่าไหร่ได้หนึ่งก็นับเพิ่มอีกหนึ่งทดหนึ่งบนเลขแปดก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือสิบ แปด ถ้านักเรียนบางคนเข้าใจแล้ว นักเรียนอาจจะไม่จำเป็นต้องเอาสี่ไปหารหนึ่งก็ได้นะคะ นักเรียนดูเลย สี่คูณอะไรได้สิบแปด แต่นี่ครูจะสอนอย่าง ละเอียดนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ทีนี้นักเรียนดูอีกค่ะ สี่คูณอะไรได้สิบแปด สี่สอง แปด สี่สาม สิบสอง สี่สี่ สิบหก สี่คูณห้าได้ยี่สิบ สี่คูณอะไรได้สิบแปดไม่มี สิบแปดอยู่ระหว่างสิบหกกับยี่สิบ เลือกตัวน้อยกว่าก็ต้องเลือกเป็นสี่คูณสี่ได้สิบหก ด้านล่างใส่เลข สี่นะคะ ส่วนนักเรียนก็นับเพิ่มไป สิบหก นับเพิ่มอีกเท่าไหร่ได้สิบแปด สิบหกแล้ว สิบเจ็ด สิบแปด นับเพิ่มไปอีกสอง ก็แปลว่ากระจายไปให้กิโลกรัมอีกสองกิโลกรัม อ่ะ ทีนี้นักเรียนดูความสัมพันธ์ หนึ่งกิโลกรัม เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ หนึ่งพัน กรัม ฉะนั้นตรงนี้นะคะ ตรงกรัมก็บวกเพิ่มอีกเท่าไหร่ สองกิโลกรัมก็คือกี่กรัมคะ ก็คือ สองพัน กรัมก็ได้เป็น สองพันหนึ่งร้อย สิบ กรัมนะคะ นักเรียนบวกเพิ่มไป ทีนี้นักเรียนหารที่ สี่ คูณอะไรได้สองมีไหมคะ ไม่มี ก็คือตัวเดิมก็อยู่ระหว่างเลขศูนย์กับเลขสี่ ตรงนี้ก็ใส่เลขศูนย์ทดสอง กลายเป็น ยี่สิบเอ็ด สี่คูณอะไรได้ยี่สิบเอ็ดมีไหม สี่ห้ายี่สิบ สี่หก ยี่สิบสี่ สี่คูณอะไรได้ยี่สิบเอ็ดไม่มี ยี่สิบเอ็ด อยู่ระหว่าง ยี่สิบ กับ ยี่สิบสี่ ฉะนั้นนักเรียนก็เลือกตัวน้อยกว่าเป็น สี่คูณห้า ได้ ยี่สิบ นะคะ ก็ใส่เลข ห้า ทดไปอีก หนึ่ง ต่อไปดูอีก สี่คูณอะไรได้ สิบ สี่คูณอะไรได้สิบมีไหมคะ ไม่มี มีแค่ สี่คูณแปด สี่คูณสองได้แปดนะคะ สิบอยู่ระหว่างเลขแปดกับเลขสิบสอง ฉะนั้นเลือกตัวน้อยกว่าก็เรียกเป็นเลขสอง ทดไปอีกเท่าไหร่ แปดแล้ว เก้า สิบ ทดไปอีกสอง ด้านบนเลขศูนย์ก็ทดสอง กลายเป็นยี่สิบ สี่คูณอะไรได้ยี่สิบคะ ก็คือสี่คูณห้านะ สี่คูณห้าได้ยี่สิบ ด้านล่างก็ใส่เลขห้า นักเรียนก็จะได้เป็นสี่กิโลกรัมกับห้าร้อย ยี่สิบห้ากรัมนะคะ สำหรับหน้านี้ ข้อที่เหลือฝั่งนี้นะคะ สอง สี่ ให้นักเรียนลองทำเองนะคะ อ่ะ มาดูหน้าต่อไป หน้าที่เก้าสิบแปดนะคะ ข้อที่ห้า หน่วยเป็นตันกับกิโลกรัมเหมือนเดิมค่ะ หารแม่แปด นักเรียนก็ดู แปดคูณอะไรได้หกมีไหม แปดคูณหนึ่งได้แปด แปดคูณอะไรได้หกไม่มี ก็คือแปดคูณศูนย์ได้ศูนย์ เลขหกอยู่ระหว่างเลขศูนย์กับเลขแปด เลือกตัวน้อยกว่าก็ต้องเลือกเป็นแปดคูณศูนย์ได้ศูนย์ ใส่เลขศูนย์ด้านล่าง ศูนย์นับเพิ่มอีกเท่าไหร่ได้หกคะ ก็นับเพิ่มอีกหก ด้านบนก็ทดหก ก็เหมือนเดิมนะคะ คือหกสิบเก้า เหมือนที่ครูย้ำเมื่อกี้นะคะ ว่าถ้านักเรียนคนใดนะคะ หารได้คล่องแล้วนะคะ เชี่ยวชาญด้านการหารแล้ว นักเรียนไม่จำเป็นต้องหารเหมือนครูได้นะ ก็ได้นะคะ นักเรียนไปดูเลย แปดคูณอะไรได้หกสิบเก้า ก็คือแปดคูณอะไรคะ แปดหนึ่ง แปด แปดสอง สิบหก แปดสาม ยี่สิบสี่ แปดสี่ สามสิบสอง แปดห้า สี่สิบ แปดหก สี่สิบแปด แปดเจ็ด ห้าสิบหก แปด แปด เจ็ดสิบ แปดแปด หกสิบสี่นะคะ แปดเก้า เจ็ดสิบสอง อ่ะ เกินมาแล้วนะคะ แปด อ่ะ พอดีนะคะ แปดคูณอะไรได้หกสิบเก้าไม่มี หกสิบเก้า อยู่ระหว่าง หกสิบสี่ กับ เจ็ดสิบสอง เลือกตัวที่น้อยกว่าก็ต้องเลือกเป็น แปดคูณแปด ได้ หกสิบสี่ ใส่เลขแปดด้านล่าง หกสิบสี่ นับเพิ่มอีกเท่าไหร่ได้ หกสิบเก้า คะ หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า ก็คือนับเพิ่มไปอีก ห้า ฉะนั้นนักเรียนก็ต้องกระจายตรงหน่วยตันนะคะ ไปให้กิโลกรัมอีก ห้า อ่ะ ห้า ตันนะคะ ซึ่ง หนึ่ง ตัน เท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัม ฉะนั้น ห้า ตันก็เท่ากับ ห้าพัน กิโลกรัม อ่ะ กระจายมาก็บวกเพิ่มไปอีก ห้าพัน ก็เป็น ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะคะ ซึ่งนักเรียนก็เอามาหารต่อ อ่ะทีนี้แปดคูณอะไรได้ห้ามีไหมคะ ไม่มีนะคะ ก็คือแปดคูณศูนย์ ห้าอยู่ระหว่างตัวนี้ อยู่ระหว่างเลขศูนย์กับเลขแปดก็คือแปดคูณศูนย์ใส่เลขศูนย์ทด ห้าก็เป็นห้าสิบเจ็ด แปดคูณอะไรได้ห้าสิบเจ็ดมีไหมคะ ไม่มี ห้าสิบเจ็ดอยู่ระหว่างห้าสิบหกกับหกสิบสี่เลือกตัวน้อยกว่าก็คือแปดคูณเจ็ดนะคะ ได้ห้าสิบหก ใส่ เจ็ด ห้าสิบหกนับอีกเท่าไหร่ได้ห้าสิบเจ็ดคะ นับเพิ่มไปอีกหนึ่ง ตรงเลขหกนะคะ โต๊ะทดอีกหนึ่งก็กลายเป็นสิบหก แปดคูณอะไรได้สิบหกคะ ก็คือแปดคูณสองได้สิบหกใส่เลข สอง ต่อไปแปดคูณอะไรได้ศูนย์คะ ก็คือแปดคูณศูนย์ด้านหลังก็ใส่เลขศูนย์นะคะ ข้อนี้ก็จะได้เป็น แปดตันเจ็ดร้อยยี่สิบกิโลกรัมนะคะ มาข้อต่อไปข้อที่ แปด หน่วยเป็นกิโลกรัมกับเป็นขีดนะคะ เป็นเลขเจ็ด เจ็ดคูณอะไรได้ห้า อ่า ทำลองทำวิธีแบบไม่ต้อง คูณละเอียด แบบไม่ต้องหารละเอียดนะคะ แปดคูณอะไรได้ห้า ไม่มีนักเรียนก็ใส่ ศูนย์ เจ็ดคูณอะไรได้ห้า ไม่มีนักเรียนก็ใส่ศูนย์นะคะ ต่อไปนักเรียนดูอีก เจ็ดคูณอะไรได้ห้าสิบสี่มีไหม เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดคูณสองได้สิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด เจ็ดห้าสามสิบห้า เจ็ด หกสี่สิบสอง เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า เจ็ดแปดเท่ากับห้าสิบ หก เจ็ด เก้าเท่ากับ หกสิบ สาม ฉะนั้นเจ็ดคูณอะไรได้ห้าสิบ เจ็ดไม่มีใช่ไหม มีอยู่แค่เจ็ดคูณแปดได้ห้าสิบ หกนะคะ ซึ่งห้าสิบเจ็ดนะคะ อยู่ระหว่างห้าสิบหกกับหกสิบสาม เลือกตัวน้อยกว่าก็คือเจ็ดคูณแปดได้ห้าสิบหก นักเรียนก็ใส่เลขแปด ห้าสิบหก นับเพิ่มอีกเท่าไหร่ได้ ห้าสิบเจ็ดค่ะ ก็คือนับเพิ่มอีกหนึ่งก็แปลว่า เหลือหนึ่งกิโลกรัม นักเรียนก็กระจายมาให้ตรงขีดนะคะ ไปดูความสัมพันธ์นะคะ หนึ่งกิโลกรัม เท่ากับสิบ ขีด ฉะนั้นนักเรียนก็ต้องกระจายไปที่กิโลกรัมอีกสิบขีด บวกเพิ่มไปก็กลายเป็นสิบสี่นะคะ อ่ะทีนี้เป็นสิบสี่นักเรียนก็ดูอีกเจ็ดคูณอะไรได้หนึ่งไม่มีใส่ศูนย์ เจ็ดคูณอะไรได้สิบสี่คะก็คือเจ็ดคูณ สองได้สิบสี่ก็ใส่เลขสองข้อนี้ก็ได้เป็นแปดกิโลกรัมสอง ขีดนะคะมาดูข้อต่อไปข้อที่เก้า เป็นเรื่องของกิโลกรัมกับของกรัมนะคะเหมือนเดิมค่ะหกคูณอะไรได้หกก็คือหกคูณหนึ่งได้หก นักเรียนก็ใส่เลยค่ะด้านล่างเป็นเลขหนึ่งต่อไปหกคูณอะไรได้เจ็ดมีไหมหกสองสิบสองไม่มีเจ็ดอยู่ระหว่างเลขหกกับเลขสิบสองเลือกตัวน้อยกว่าก็ต้องเป็นหกคูณหนึ่งได้หกใส่เลขหนึ่ง หกนับเพิ่มอีกเท่าไหร่ได้เจ็ดค่ะนับเพิ่มอีกหนึ่งก็แปลว่าทดหนึ่งบนเลขสี่ทีก็กลายเป็นสิบสี่หกคูณอะไรได้สิบสี่คะหกสาม สิบแปดสิบสี่อยู่ระหว่างสิบสองกับสิบแปดเลือกตัวน้อยกว่าก็ต้องเป็นหกคูณสองได้สิบสอง สิบสองนับเพิ่มอีกเท่าไหร่ได้สิบสี่คะสิบสองแล้วสิบสามสิบสี่นับเพิ่มอีกสอง ก็แปลว่าเหลืออีกสองกิโลกรัมนะคะนักเรียนก็กระจายมาให้ที่หน่วยกรัมไปดูความสัมพันธ์ นะคะหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งพัน กรัมฉะนั้นตรงนี้เหลืออีกสองกิโลกรัมก็คือ สองพัน กรัมนะคะนักเรียนก็บวกเพิ่มอีก สองพัน กรัม อ่ะก็จะได้เป็น สองพันสี่ร้อยหกสิบหก กรัมนะคะ นักเรียนก็เอามาหารกันเหมือนเดิมเลยค่ะปกติเลย หกคูณอะไรได้สองมีไหมคะไม่มีก็ใส่เลขศูนย์ต่อไปหกคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ หก สามสิบแปด หก สี่ได้ยี่สิบสี่ก็คือหกคูณสี่ด้านล่างนักเรียนก็ใส่เลขสี่ หกคูณอะไรได้หกคะก็คือหกคูณหนึ่ง หกคูณอะไรได้หกก็คือหกคูณ หนึ่งเหมือนเดิมข้อนี้ก็ได้เป็น หนึ่งพัน สิบ สอง กิโลกรัมสี่ร้อยสิบเอ็ดกรัมนะคะเหลืออยู่ข้อหกข้อเจ็ดข้อสิบอันนี้ให้นักเรียนลองฝึกทำเองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ